ฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้าน
Hello everybody ฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้าน EP 4 วันนี้มาดูพี่หลุยลุยทัวร์กันต่อใน GG Master Asia ซึ่งทัวร์นี้ก็ที่ 1 การันตีสูงสุดถึง 3,869 เหรียญ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 150,000 บาทนะครับ พร้อมทั้งบวกตัวของรายการที่จะได้ไปเล่นต่อใน Day 2 จะดุเดือดแค่ไหนเรามาดูกันเลย hand แรกครับพี่หลุยมีไพ่แจ็ค5 suited ในตำแหน่ง small blind ด้วยความที่ตำแหน่งก่อนหน้าเนี่ยไม่มีใครเล่นก็เลย raise ใส่ไป ปรากฏว่าผู้เล่นในตำแหน่ง big blind ครับ call ตามมาได้ flop เนี่ยเปิดมาเป็น 8 A9 มีดอกจิก 2 ใบครับพี่หลุยก็เพียงแค่เช็คไปก่อน แต่ผู้เล่นในตำแหน่ง big blind ครับก็ bet มาอีกทีตรงนี้พี่หลุยก็ call ครับและไปดูที่ turn ครับเปิดออกมาเป็น king ดอกจิกอีกใบ พี่หลุยจึง bet เบาๆเพื่อหยั่งเชิง แต่ปรากฏว่าที่ turn ครับเขาหมอบไวก็เลยได้ชิปมาหน่อยครับที่ hand นี้ และไปกันต่อที่ hand ต่อมาครับ พี่หลุยเนี่ยถือไพ่ King 7 suited อยู่ในตำแหน่ง Early Position ครับ มีผู้เล่นจากเอมาเนียที่อยู่ในตำแหน่ง Middle Position ก็ call ตามเข้ามาได้ แล้วก็ Small Blind กับ Big Blind ก็ยังตามมาอีกครับ บอร์ดนี้มากันถึง 4 คนเลยทีเดียว แต่พอฟอบเปิดออกมาแล้วครับเป็น 4 Jack King ตรงนี้เป็น rainbow ครับ แต่ว่าพี่หลุยเนี่ยติด top pair ไปแล้วด้วยคู่ King นะครับผู้เล่นจาก Big Blind ก็แค่เช็คครับ แต่ว่าพี่หลุยเนี่ยเปิดไปที่ 3.4 Big Blind พี่เอมาเนีย call ครับพี่ญี่ปุ่น call ส่วนคนในตำแหน่ง Big Blind ครับหมอบไป และ turn เปิดออกมาเป็น A ดอกจิก พี่หลุยก็ bet ต่อเนื่องไปที่ 10 Big Blind ครับ พี่เอมาเนียคิดสักพักก่อนตัดสินใจ call พี่ญี่ปุ่นเห็นราคานี้ก็คงต้องหมอบครับ และริเวอร์เนี่ยตกออกมาเป็น King อีกใบทำให้พี่หลุยครับติด trip King ไปเรียบร้อยครับที่ริเวอร์ก็จึงทำการ bet ต่ออีกทีนะครับ แต่ว่าพี่เอมาเนียตรงนี้เห็นว่าไปต่อไม่ไหวก็หมอบให้พี่หลุยไปทำให้พี่หลุยได้ชิป pot นี้มานะครับ ถัดมากันต่อที่ hand นี้ครับพี่หลุยเนี่ยมีคู่ 10 อยู่ในมือครับและผู้เล่นไอวอรี่โค้ดเนี่ยเป็นคน open raise มาก่อนด้วย ปรากฏว่าพี่หลุยไม่ยอมครับก็ call เข้าไปเล่นด้วยแต่พี่โปแลนด์ครับดุดันไม่เกรงใจใครยิงต่อมาที่6 big blind ผู้เล่นตำแหน่งท้ายๆก็หมอบกันไปหมดครับฟอบเนี่ยเปิดออกมาเป็น 2 หัวใจ 7 โพดำแล้ว 9 ข้าวหลามครับพี่ไอวอรี่โค้ดครับเปิดมาพี่หลุยก็ตัดสินใจ call ไปด้วย ปรากฏว่าพี่โปแลนด์ครับไม่ยอมครับ all in ยัดมาที่ตรงนี้พี่ไอวอรี่โค้ดก็ all in มาด้วย ตรงนี้พี่หลุยคิดก่อนสักพักครับว่า hand เนี่ยอาจไม่ควรไปต่อ จึงตัดสินใจหมอบครับ ปรากฏว่าทั้ง 2 คนเนี่ย showdown ขึ้นมา อีกคนถือคู่แหม่มครับและอีกคนถือคู่แจ็คต้องบอกว่า hand นี้เป็น good four ของพี่หลุยเลยทีเดียว เรามาดูกันต่อที่ hand A Jack offsuit ครับ ตอนนี้ชิปที่มีของพี่หลุยเนี่ยเริ่มไม่สู้ดีแล้วนะครับ เพราะเหลือเพียงแค่ 23 big blind เท่านั้นอันดับกลางๆของทัวร์เลย ทุกคนก็หมอบกันไปหมดครับ และที่ตรงนี้พี่ไอวอรี่โค้ดที่มีชิปน้อยกว่า All In ใส่มา พี่หลุยครับมีชิปเยอะกว่าก็รับจบให้เองครับ ปรากฏว่า 3 ใบแรกเปิดมาพี่หลุยติด two pair ครับ โอกาสชนะเนี่ย 63%ส่วนคู่ต่อสู้ครับมี A8 suited เป็น flush draw ที่ตรงนี้ แต่ 2 ใบสุดท้ายครับไม่มีอะไรเปลี่ยนครับพี่หลุยก็ปิดไฟให้พี่ไอวอรี่โค้ชส่งเข้านอนไวไปนะครับคืนนี้ และแล้วก็มาถึงรอบ bubble ครับ ซึ่งใครที่ร่วงตรงนี้ก็จะเป็น bubble boy แล้วก็ไม่ได้รับเงินรางวัลจากการ ITM ไปในขณะที่คนอื่นๆที่ผ่านรอบนี้ไปได้ก็จะได้รับเงินรางวัล ITM การันตีแล้วอย่างแน่นอน ซึ่งก็แน่นอนครับสถานการณ์ตรงนี้มันจะตึงเครียดสุดๆ ไม่ค่อยมีใครอยากจะเล่นครับ แต่พี่หลุยครับไพ่มาแล้วครับเป็นคู่9ที่ตำแหน่ง button ซะด้วย ไม่เล่นก็จะยังไงอยู่เพราะตำแหน่งก่อนหน้าเขาหมอบกันมาหมดครับพี่หลุยก็เลยตัดสินใจ all in เพื่อที่จะขโมยครับและสุดท้ายก็ไม่มีใครที่ตามเข้ามาครับทำให้พี่หลุยนะ steal blind นี้มาได้ครับผม มาถึง hand นี้ครับพี่หลุยเนี่ยมี A10 suited ครับแล้วก็มีคนไต้หวันผู้เล่นตำแหน่งก่อนหน้า open มาที่3 big blind พี่หลุยก็เลือกที่จะ call ครับก่อนที่ผู้เล่นคนที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยก็พากันหมอบกันไปหมด แล้ว flop เปิดออกมาครับพี่หลุยตรงนี้มี flush draw รออยู่นะ คนไต้หวันครับยิงมาก่อนเลย6 big blind พี่หลุยไม่หมอบครับก็ call ไป ปรากฏว่า turn ครับเปิดออกมาเป็น king หัวใจตรงนี้ พี่ไต้หวันกดดันสุดขีดด้วยการ all in ใส่เลยครับพี่หลุยคิดสักพักก่อนที่จะรับจบให้ครับ showdown มาเขาเนี่ยมีคู่แจ็คนะ พี่หลุยต้องลุ้นให้แหม่มหรือไม่ก็ดอกจิกครับตรงนี้และที่ริเวอร์เป็นดอกจิกจริง ๆทำให้ได้ pot ใหญ่มาเลยทีเดียวครับใน hand นี้ มาดู hand นี้กันครับเพื่อนๆ พี่หลุยเนี่ยมี pocket 10 หรือว่าคู่ 10 นั่นเองครับ ตรงเนี้ยพี่ไต้หวันก็ call เข้ามาพี่หลุยก็เลยตัดสินใจครับ ยิงเพิ่มไปที่ 2.3 big blind ก่อนที่พี่บราซิลก็หมอบให้นะ แต่ว่าผู้เล่นที่ cut off ครับชิปเหลือน้อยตรงนี้ตัดสินใจ all in เลยทันทีทำให้คนอื่นๆที่นั่งข้างหลังเนี่ยหมอบกันไปรวมถึงพี่ไต้หวันที่ call เข้ามาด้วยครับก็หมอบให้นะ แต่ว่าพี่หลุยตรงนี้ครับคู่ 10 ในมือพร้อมกับชิปที่มีเหลืออยู่เยอะครับ ก็ตัดสินใจรับให้ครับ สุดท้าย showdown มาครับ เขามี A แหม่ม offsuit ที่หวังเข้ามา flip ตรงนี้ ต้องลุ้นใน 5 ใบที่ตกมาไม่ A ไม่แหม่มครับ สุดท้ายบอร์ดเปิดมาทั้งหมดแล้ว 5 ใบก็ไม่มี A ไม่มีแหม่มจริง ๆ ก็เลยได้จากเขามาประมาณ 9 ใบนิดๆครับ อย่างฟินเลยนะ มาถึง hand นี้ครับพี่หลุยเนี่ยมี king king นะ ต้องดูว่าจะแตกหรือเปล่า ก็นั่งอยู่ในตำแหน่ง hijack ครับ ก็เปิดไปที่ 2.3 big blind พี่บราซิลก็หลบไปครับ เพราะชิปก็เหลือไม่เยอะแล้วขอคัดดีๆเข้ามาเล่นดีกว่า ส่วนพี่ญี่ปุ่นที่นั่งอยู่ในตำแหน่งปุ่มครับ ยิงเพิ่มมาที่ 6.5 big blind ตรงนี้พี่หลุยครับ เห็นว่าคนอื่นๆเนี่ยไม่มีใครเข้ามาแล้วก็ตัดสินใจ all in สวนกลับไปทันที ถ้าพี่ญี่ปุ่นมีของดีก็รับมาเถอะครับ ตรงนี้ ปรากฏว่าพี่ญี่ปุ่นคิดอยู่สักพักก่อนตัดสินใจ call ครับ showdown มาเขามีแหม่มแหม่มตรงนี้พี่หลุยนำอยู่นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยขออีก 2 ใบครับ ขอแค่ไม่แหม่มก็พอครับ สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนตรงนี้ก็เลยทำให้พี่หลุยได้ชิปขึ้นมาแบบฟินๆเลยนะ มาอีกแล้วครับ hand นี้พี่หลุยก็มี 7-7 นะครับ แล้วก็นั่งอยู่ในตำแหน่ง big blind ด้วยครับ ซึ่งก็จะได้ดู action คนอื่นๆ ก่อนที่ preflop ตรงนี้ ก็แต่ละคนก็หมอบกันไปหมดครับ ส่วนพี่ฮ่องกงที่ตรงนี้ คิดสักพักครับก่อนที่จะตัดสินใจ เปิดมาที่ 3.5 Big Blind ครับ ตรงนี้พี่หลุยมี 77 ก็ตัดสินใจว่าถ้ามีของดีจริงก็มาวัดกันหน่อยครับ all in ใส่ไปเลยครับ ปรากฏว่าพี่ฮ่องกงก็คิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะ ตัดสินใจรับเข้ามาครับ แล้วก็showdown มา พี่หลุยเนี่ยมี 77 ครับโหสุดท้ายเขามี 10 10 ตรงนี้แย่แล้วครับพี่หลุยจะตกรอบเอาแต่ว่าดูครับที่ turn นะวันนี้มากับดวงจริงๆครับ เป็น 7 ที่ตกลงมาตรงนี้ก็เลยทำให้พี่หลุยนะ ได้ชิปขึ้นมาก้อนใหญ่เลยทีเดียวครับ ส่งสติกเกอร์ running hot ครับ โอ้โหทำพี่ฮ่องกงนี่เศร้าแซเสียใจไปเลยในทีเดียว
โอ้ยเฮียมาเลย มาเลย
Hand นี้ครับพี่หลุยเนี่ยมี king king อีกแล้ว ต้องบอกว่ามากับดวงจะจัดเลยแล้วพี่รัสเซียตรงนี้ all in ใส่มาก่อนด้วยครับคนอื่นบนโต๊ะเนี่ยไม่มีใครเล่นแต่พี่หลุยคู่ king มันจะหมอบได้ไงครับ ก็ยัดไปที่ 38 big blind ครับเพื่อที่จะไม่ให้พี่ญี่ปุ่นที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยไม่กล้าตามมานะ สุดท้ายครับเขาก็หมอบไปให้ครับ showdown มาครับพี่รัสเซียครับบนมือถือ 6 6 5 ใบครับยังไงก็ได้ขอแค่ไม่ 6 ตกมาก็เพียงพอแล้วครับ สุดท้ายเปิดมาทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ไม่มี 6 จริงๆทำให้พี่หลุยได้stack เพิ่มมาตรงนี้ครับ ไม่เกรงใจใครบนโต๊ะทั้งนั้นครับ ก็มาดู hand นี้ครับเอแมม suited ครับ ตอนนี้พี่หลุยเป็น chip lead แล้วครับ นั่งอยู่ในตำแหน่ง UTG ครับ ก็เปิดไปที่ 2.3 Big Blind ทุกคนบนโต๊ะนี้ก็จะเล่น tight กันมากขึ้นนะ แต่ว่าพี่ฮ่องกงครับชิปแกเหลือน้อยก็ all in ใส่มาพี่หลุยก็รับให้ครับ ปรากฏ showdown ออกมา เขามี king แมมครับ พี่หลุยเนี่ยเอแมม suited แล้วก็ดูครับ flop เปิดออกมาดับฝันเขาทันทีครับ เพราะว่าพี่หลุย flush ไปเรียบร้อยครับทำให้เขาต้อง drawing dead แล้วก็ต้องตกรอบไปปิดไฟครับพี่ฮ่องกง bye bye
สวยเฮียเฮีย
เรามาดู hand นี้ครับเพื่อนๆ พี่หลุยเนี่ยมีไพ่ pocket 9ครับโอ้โห คู่ขึ้นมือบ่อยเหลือเกิน แล้วก็มีคนไทยที่อยู่ในโต๊ะ 4 คนเลยครับ พี่แพตตี้พิตตี้เกิลก็ call มาหลังจากที่พี่หลุยเปิดไปก่อนครับ แต่ดูครับคนไทยคนครับ all in มาเลยที่ตรงนี้ทำให้คนที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยหมอบกันไปหมดครับเพราะราคานี้ไปต่อไม่ไหวจริง ๆ แต่พี่หลุยครับยิงเพิ่มมาครับเป็น 63.9 big blind ตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้พี่แพตตี้พิตตี้เกิลคนไทยเนี่ย call เข้ามาได้ครับกับราคานี้สุดท้ายเขาก็ยอมหมอบไปให้จริงๆครับ showdown กันมา 2 คนครับ พี่หลุยเนี่ยมี pocket 9เขามีแค่ A King ครับดูครับ 4 ใบแรกเนี่ยรอดตัวไปแล้ว แต่ที่ริเวอร์ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเป็น A นะที่ตกมาตรงนี้ทำให้พี่หลุยเสียชิปไปก้อนใหญ่เลยทีเดียว
อ่าริเวอร์ไอเด็กเฮีย
ก็จาก hand ที่แล้วครับทำเอาพี่หลุยเนี่ยอันดับร่วงมาไกลเลยทีเดียวครับแต่ว่า hand นี้ครับในมือถือ king king อีกแล้ว แล้วก็มีพี่คนไทยที่ชนะพี่หลุยมาจาก pot ที่แล้วเนี่ยเปิดมาก่อนที่2 big blind ก่อนที่คนอื่นก็หมอบไป แต่พี่บราซิลตรงนี้ไม่หมอบครับ all in มาแต่ไกลครับตาม step ครับพี่หลุยก็ all in เช่นเดียวกันเพื่อให้คนไทยที่เปิดมาเนี่ยไม่กล้า call เข้ามานะครับเขาก็หมอบให้ครับปรากฏ showdown มาพี่บราซิลถือ 10 10 พี่หลุยเนี่ย king king นะครับขอแค่ไม่ 10 ตกมาใน 5 ใบครับสุดท้าย 10 ไม่ตกลงมาทำให้พี่หลุยกระโดดกลับมาอยู่ที่ 2 ในทันที มาถึง hand 88 ครับ ตรงนี้ชิปก็กลับมาเหลือน้อยด้วย hand ที่ผิดพลาดไปเล็กๆ น้อยๆ รวมกันเนี่ย มันก็ทำให้เล่นลำบากในทันทีที่ตรงนี้ครับ คนที่ได้เล่นก่อนก็หมอบกันไปหมดครับ พี่หลุยก็เลยตัดสินใจ all in เข้าไปด้วยคู่ 8 และพี่ไต้หวันกล้า call ด้วยครับ ก่อนเปิดไพ่มาเนี่ยเขาถือ A King พี่หลุยโชคดีสุดๆครับเพราะ 8 ตกมาอีกตัวที่ตรงนี้ทำให้ติดเซตไปได้แม่เจ้าดวงดีจริงๆ
8 8 8 8
แล้วก็ hand นี้ครับพี่หลุยเนี่ยถือไพ่ King 7 suited อยู่ในตำแหน่ง big blind ครับบนโต๊ะนี่ก็มีแค่พี่เวียดนามที่ all in มากดดันพี่หลุยครับให้ไม่กล้า call แต่ว่าพี่หลุยไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับกับชิปที่มีเนี่ยมันเล่นยากมากครับก็เลยตัดสินใจ all in เข้าไปด้วย ปรากฏเขาเข้ามาด้วย 96 suited พี่หลุยนำอยู่นะครับสุดท้ายเปิดไพ่มาหมดไม่มีใครติดอะไรพี่หลุยมี king high ครับงานนี้บอกเลยว่า die hard ฆ่าไม่ตายจริงๆครับ แล้วก็เดินทางมาถึงตรงนี้ครับ เหลือกันแค่ 10 คนสุดท้ายจะเข้า Final Table อยู่แล้วครับไพ่ที่มานี่มันดันไปใน A ซะงั้น พี่หลุยก็พยายามจะไม่ผลีผลามนะ เปิดไปก่อนแค่2 big blind ก่อนที่พี่เวียดนามที่มีชิปดีจะจัดเนี่ยเขาก็ call เข้าไปดูที่ flop ด้วย flop เปิดมาครับพี่หลุยเนี่ยคิดว่านำอยู่แน่ๆ ก็เลย all in ใส่ไปอีกครั้งครับสุดท้ายเขาคิดอยู่สักพักก็หมอบให้ทำให้ได้ชิปมาอีกหน่อยครับ และหลังจากจบ hand นี้พี่หลุยก็เข้าสู่ Final Table ทันทีครับ เอ้าเต้นเลยครับ แล้วถ้าใครอยากรู้ว่าพี่หลุยจะไปได้ไกลแค่ไหนในทัวร์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องฉันพร้อมแล้วที่จะจับเงินล้านเอาไว้นะครับ แล้วผมจะรวบรวมสถานการณ์และ hand ที่น่าสนใจในโต๊ะ Final Table มาไว้ให้ แล้วเจอกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ฉันพร้อมที่จะจับเงินล้านลาไปก่อน สวัสดีครับ
One to fuck with, now they looking nervously, and I don't really care what you think of me respectfully. You could.